ฟ้ามีชัย ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาสองสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ดาบรันสารคามครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มีพี่บิ๊กแบงแล้วก็พี่เพชรนิรันดร์ครับแล้วก็ชัดชัย
ก็คือ อ๋อพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบสี่ครับหกสามหกสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเด่นดวงเล็ก เคยเจอไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมครับ
ไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
เพชรศักดาครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องเทศดามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็ยี่สิบเก้าครับ
อ๋อเวทเดิมนี่เลย
ครับ
แล้วอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่สอบหนักยัง
ยังครับ
ถ้าเข้าไปสอบนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
คือเหมือนเราวิ่งยืดกล้ามเนื้อเนาะสบายสบายยามเช้า
ครับ ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
อาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่าไฟต์เนาะเราคนจังหวัด
มหาสารคามครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสารคามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมมาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับเจ้าน้องชายครับผม